ช่วงนี้ไปติดตามข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ ก็มีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนเพราะว่าสำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ รวมไปจนถึงใครที่รักงานปั้น เรามีอาชีพดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ ติดตามได้จากคุณรสรินชนะมิตรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปากท้องเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเพราะฉะนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าข่าวเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามค่ะวันนี้ขอเริ่มต้นกันที่ข่าวดีเพราะว่าที่ประชุมคณะกรรมการประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ประกันตนแล้วก็คาดว่าจะให้ทันช่วงปีใหม่นี้นะคะเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าผู้ประกันตนกว่าเก้าล้านชีวิตจะได้รับสิทธิ์ตรงไหนเพิ่มกันบ้างค่ะ คณะกรรมการประกันสังคมมีมติให้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนหกกรณีนะคะประกอบด้วยการเพิ่มค่ารักษาพยาบาลกรณีทุพพลภาพจากเดิม สองพัน บาทต่อเดือนเป็น สี่พัน บาทต่อเดือนกรณีจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรจากเดิม สามร้อยห้าสิบ บาทเป็น สี่ร้อย บาทต่อคนต่อเดือนแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยถูกอกถูกใจบรรดาผู้ประกันตนเท่าไหร่ค่ะโดยเฉพาะกรณีเรื่องของค่าทันตกรรมที่ถูกหยิบยกมาเปรียบเทียบกับสิทธิ์ของสปสช.ค่ะ
ในเรื่องของ ค่าทำฟัน จริงแล้วเนี่ยการทำทันตกรรมทำฟันเนี่ยสปสช.ฟรี ของเราทำจ่าย เพิ่มสิทธิ์เบิกสองครั้งครั้งละสองร้อยห้าสิบบาท
นอกจากนี้เรื่องของค่าคลอดบุตรที่เพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งพัน บาทคือจากเดิม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั้นมองว่าน้อยไปค่ะโดยแกนนำสภาองค์การลูกจ้างเตรียมเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในวันจันทร์นี้เพื่อเรียกร้องให้ปรับเพิ่มค่าคลอดบุตรเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวมไปถึงเพิ่มสิทธิประโยชน์ส่วนอื่นๆด้วยค่ะ ขณะที่ฝากฝั่งพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ผูกติดอยู่กับค่าแรงขั้นต่ำก็คงยังต้องเรียกร้องกันต่อไปนะคะแต่ดูท่าทางคงจะยากค่ะเพราะเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมากช่วงนี้บรรดานายจ้างและผู้ส่งออกบอกว่าขาดทุนอยู่แล้วถ้าจะให้เพิ่มค่าแรงก็ยิ่งทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นในขณะที่ฝากฝั่งนักวิชาการบอกว่าช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงโอกาสดีในการเพิ่มค่าแรงเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อในประเทศให้มากขึ้นแทนการพึ่งพาการส่งออกค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเงินบาทแข็งค่าขึ้นถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้รายได้ของผู้ส่งออกไทยหายไปแล้วกว่า หกพัน ล้านบาท นี่คือตัวเลขที่คิดจากมูลค่าการส่งออกเฉลี่ยเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ หลายฝ่ายมองว่าในเมื่อการส่งออกที่เป็นรายได้หลักของประเทศย่ำแย่แบบนี้ก็ควรจะหันหน้ามาพึ่งการบริโภคภายในประเทศแทนการส่งออกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเพิ่มค่าแรงเพื่อทำให้กลุ่มผู้ใช้แรงงานกว่า สามสิบแปด ล้านชีวิตสามารถมีกำลังซื้อได้เพิ่มขึ้นค่ะ
นายจ้างลืมไปแล้วเหรือว่าค่าค่าค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นมา มันทำให้นายจ้างขายของได้มากขึ้น เรามองไม่เห็นเนี่ยตอนเราขายของได้มากขึ้นเนี่ยเรามองไม่เห็น แต่เราเห็นใช่ไหม เพิ่มเงินเดือนราชการ นะพวกขายของขึ้นราคาเลยแต่คนขายของเป็นใครมันจะไม่ใช่นายจ้าง
นอกจากนี้ผู้ใช้แรงงานยังเรียกร้องให้นำพรบคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดมาบังคับใช้จริงค่ะเพราะว่าพรบฉบับนี้จะช่วยแก้ปัญหาต้นเหตุเรื่องของการเรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำที่เกิดขึ้นทุกปี
กฎหมายเรื่องค่าจ้างตามสาขาอาชีพเนี่ยนะครับอย่างเช่นการเม้นเนี่ยนะฮะเย็บจากมาเนี่ยนะสิบปีมันจะมีค่าประสบการณ์ควรจะขึ้นค่าจ้างยังไงยังไง
เรื่องนี้รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนก็บอกว่าขณะนี้กำลังพิจารณาเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำโดยจะปรับให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจมากที่สุดและคาดว่าจะเป็นการปรับแบบก้าวกระโดดแต่อาจจะไม่ถึงสองร้อยห้าสิบบาท ขณะที่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งทางด้านนายจ้างนะคะโดยได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถึงเรื่องของการลดภาษีเพื่อช่วยลดต้นทุนของผู้ประกอบการด้วยค่ะก็คงต้องรอลุ้นผลการประชุมของบอร์ดค่าจ้างกลางในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ยังไงค่าแรงที่ยังไม่เพิ่มขึ้นตอนนี้มาเพิ่มเงินในกระเป๋าของคุณด้วยการหาอาชีพเสริมกันดีกว่านะคะเพราะว่าวันนี้คุณเจวลีวิจารณ์จิตเธอจะพาไปดูธุรกิจเครื่องปั้นดินเผาไกลถึงจังหวัดสกลนครค่ะ
ใครที่เคยผ่านไปผ่านมาบนถนนสกลนครนครพนมเห็นเครื่องปั้นดินเผาสองข้างทางที่บ้านเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนครก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันนะคะขอบอกเลยค่ะว่าสินค้าที่นี่ต่างจากที่อื่นเพราะใช้ดินเหนียวซึ่งเป็นดินในพื้นที่และไม่มีหินเจือปนทำให้ภาชนะหรือกระถางต้นไม้ที่ปั้นออกมามีคุณสมบัติพิเศษเก็บความชุ่มชื้นได้ดีกว่าค่ะ เครื่องปั้นดินเผาจากที่นี่นะคะทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษปัจจุบันส่งขายทั่วประเทศและเป็นอาชีพหลักเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชุมชนค่ะ คุณเปรมบุญตาเท้าหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อตั้งศูนย์เล่าว่าที่รวมตัวกันในชุมชนก็เพราะต้องการรักษาภูมิปัญญาบรรพบุรุษให้คงอยู่ค่ะและที่สำคัญจะทำให้คนในชุมชนมีงานทำและมีรายได้ไม่ต้องออกไปรับจ้างในเมืองซึ่งมีค่าครองชีพสูง
แถววานอน แถวพังโคนแล้วก็แถว สมเด็จกาฬสินธุ์หรือก็แถวบ้านแพงเซกานี่ เขาก็มารับบ่อยเดือนนึงตัวก็ประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่นรายได้เข้ากลุ่ม
สินค้าหลายชนิดที่เห็นอยู่นี้นะคะคุณเปรมบอกว่าผลิตตามออเดอร์เท่านั้นซึ่งราคาส่งก็มีตั้งแต่สิบบาทถึงสามร้อยบาทในแต่ละเดือนจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อซึ่งก็ขายได้เดือนละ ห้าถึงหกหมื่น บาทเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะศึกษาหรือสั่งซื้อไปขายต่อยอดเป็นธุรกิจของตนเองที่นี่ก็ยินดีให้คำแนะนำโดยสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะของดีมีคุณค่าแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนให้มีมูลค่ามากขึ้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าประเด็นเศรษฐกิจต่างๆที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่สำหรับวันนี้ดิฉันรสรินทร์ชนะมิตรสวัสดีค่ะ